โอเคครับวันนี้เรามีคำศัพท์มานำเสนอก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเครือญาตินะครับ ก็มันบางทีมันอาจจะสับสนว่าภาษาเขมรเขาพูดว่าอย่างไรภาษา ไทยพูดว่ายังไงโอเคลองมาดูกันนะครับก็คือคำแรกก็คือ ในก็จีตาไปออกเสียงว่าจีตาหรือก็ตา ถ้ามีท่านอื่นใช้คำอื่นก็สามารถแลกเปลี่ยนกันนะครับเราสู่กันฟังได้นะครับก็คือแปลว่า ปู่หรือตานะครับ ในภาษาเขมรคำว่าตาหรือก็จีตาเนี่ยฮะไม่ไม่ได้แยกว่าเป็นฝั่งข้างพ่อหรือข้างแม่นะครับก็คือพูดได้ทั้ง ทั้งสองฝั่งถ้าอยากจะรู้ว่าฝั่งข้างไหนก็ต้องเติมคำไปอีกนะแค่เช่นคำว่าข้างมาดายข้างมาดายข้างอุปกอะไรอย่างนี้ครับ โอเค นี่ก็ออกเสียงว่าจีตาบะจีตาหรือก็ ใช้คำว่าตาเฉยๆก็ได้นะครับส่วนคุณยายก็ เราออกเสียงว่าเยหรือก็จีโดนบะ จีโดนหรือก็เยแปลได้สองคำนี้ฮะ ทางยาก็ได้ยายก็ได้นะครับ ไม่ได้แยกเหมือนกันฮะไม่ได้แยกว่าฝั่งข้างพ่อหรือข้างแม่ก็พูดรวมๆก็จีโดนหรือก็เยบะจีโดนหรือก็เยถ้าอยากรู้ว่า ข้างพ่อหรือข้างแม่ก็ต้อง เพิ่มคำไปอีกเช่นเยข้างบดายเยข้างบดายก็คือ ฝั่งแม่นะฮะเยข้างบดายก็ฝั่งพ่อ โอเค อีกอันหนึ่งเออปุกบ่ะอันนี้ก็เออปุกคำว่าเออปุกนี้มีหลายคำฮะแล้วแต่บางทีก็แล้วแต่ คนที่นิยมใช้นะฮะเออปุก เอออันนี้ออกเสียงว่า โทษนะ อันนี้ออกเสียงว่าเอออันนี้หรือก็ปุกอันนี้ปุกรวมกันก็เออปุกก็ได้ คือบางคนก็จะพูดว่าเออปุกบางคนก็พูดว่าเออบางคนบางคนก็พูดว่าปุก คำที่เป็น อันนี้ก็ยืมมาจากบาลีสันสกฤตก็คือไบดาไบดา จะใช้ร่วมกับเมียดาเมียดาไบดา ไบดาเมียดาก็ได้ อันนี้มาดายอันนี้แม่หรือก็มานะครับถ้าพูดว่าเออปุกมาดายอันนี้ก็ มันจะเป็นคำที่ เป็นคู่ฮะเออปุกมาดาย เออนี่ก็แม่นี่ก็ได้ ปุกแม่นี่ก็ได้ฮะอันนี้ก็เป็นคู่คู่กันลองฝึกออกเสียงดูนะครับอันนี้เออปุกป่ะเออปุกเออปุก มาดายป่ะแม่ ออกเสียงว่าแม่ ออกเสียงว่ามะ มะ โอเค อันนี้จะเป็นภาษาไทยก็ลุงหรือ ป้านี่นะครับภาษาเขมรก็อมโปรบ้าน ออกเสียงว่า อมโปรบ้านอมโปร คุณผู้หญิงก็อมสไรบ้านอมสไร อันนี้ก็ไม่ได้แยกฝั่งข้างพ่อหรือข้างแม่เหมือนกันก็คือ คนที่เป็น พี่ของพ่อหรือพี่ของแม่ก็ใช้คำว่าอมโปรอมสไร แต่ในภาษาเขมรจะแยกเพศนะครับแยกเพศ ว่าอันนี้เป็นผู้ชายอันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ แยกเพศก็คืออันนี้เป็นผู้ชายอมโปร อมโปรเป็นผู้ชาย ส่วนอมสไรเป็นผู้หญิงฮะแปลว่าปลา ใช้ได้ <coughs> ทั้งฝั่งพ่อและก็ฝั่งคุณแม่นะครับ โอเคส่วนอันนี้ก็จะถ้าเป็นน้องนะฮะใช้คำว่าปู่นี่จะเป็นผู้ชายฮะปู่ ส่วนผู้หญิงนี่ก็คือออกเสียงว่ามิงแบบมิงปูมิงแบบปูมิง ภาษาไทยก็ตามนี้ฮะแปลได้ทั้งสองคำ ไม่ว่าจะเป็น นาหรืออาฮะใช้คำว่าปู่ แล้วก็เป็นฝั่งของคุณแม่ก็นาฝั่งของพ่อก็อา แต่ในภาษาเขมรไม่ได้แยกฮะไม่ได้แยกฝั่งในนะครับก็คือถ้าอยากจะรู้ว่าฝั่งข้างพ่อก็ ปูคางเอปุกอะไรเงี้ยปูคางบดายนะปูคางเอปุกปูคางบดาย มิงก็อันนี้จะแยกแค่เพศเฉยๆมิงก็เป็นผู้หญิงฮะเป็นผู้หญิง นะครับ โอเค ออกเสียงอีกรอบนะครับปูนี่ฮะปู นี่มิงมิง มิง กับปูโอเค ส่วนอันนี้ก็ รู้อยู่แล้วนะครับ พี่แปลว่าบองออกเสียงว่าบองบา ส่วน น้องนะครับออกเสียงว่าโอน โอนโอเค ส่วนสามีหรือก็ อันนี้ฮะออกเสียงว่าปไดหรือก็สวามี เรื่องทางการนะก็สวามีฮะสามีฮะปไดก็ได้ฮะ นี่ออกเสียงว่าปได นี่ออกเสียงว่า สวามี สวามีนะครับ ส่วนเมียหรือก็ภรรยาหรือก็อะไรนี่ฮะแฟนอะไรนี่ก็ออกเสียงปรป่วน นี่ออกเสียงว่าปรป่วนปรป่วน หรือก็ภริยา ถ้า พี่น้องท่านไหนที่สนใจเรียนภาษาเขมรแล้วก็รู้ว่ามีคำอื่นๆที่ เรียกใดสวามีหรือก็ประป่วนภริยาอะไรนี่ฮะสามารถ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับบางทีเราจะเจอคำอื่นๆก็ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนนี้โกนป่ะโกน โกนนี่เราใช้ว่าแปลว่าลูกโกนถ้าเป็นถ้าอยากรู้ว่าเพศหญิงหรือเพศชายก็เพิ่มมันนี้ไปฮะโกนสไรลูกสาวแต่ถ้าโกน ប្រុស ลูกชายครับลูกชายคนប្រុស โอเค ลองมาดูตัวอย่างประโยคนะครับឪពុកខ្ញុំជាជនជាតិខ្មែរគាត់បង្រៀនភាសាខ្មែរនៅបាងកកนะฮะโอเค ตัวนะ ลองอ่านดูឪពុកឪពុកខ្ញុំបាទជាជនជាតិខ្មែរគាត់បង្រៀនភាសាខ្មែរនៅបាងកកตัวอย่าง ประโยคเฉยๆนะครับอันนี้แปลว่าพ่อฉันเป็นคนเขมรเป็นคนกัมพูชาគាត់បង្រៀនภาษาเขมรก็คือสอนเขาสอนภาษาเขมรที่กรุงเทพนะครับโอเค ลอง อ่านอันนี้ดูนะครับ โอเคបងប្រុសខ្ញុំធ្វើការនៅបាងកកបងប្រុសខ្ញុំធ្វើការនៅបាងកកបងប្រុសก็คือพี่ชายนะครับបងប្រុសพี่ชาย โอเคก็อันนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเครือญาติคร่าวๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ